สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับพี่แช้งพาซิ่งแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้เรากำลังจะไปเที่ยวกันที่อำเภอกุยบุรีนะเอาละครับผมตอนนี้สมาชิกเรามากันครบทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รวมทั้งรวมทั้งหมดสองคันสองคนด้วยกันนะเอาละครับ ตอนนี้เรามาถึงวัดกุยบุรีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้หลวงพ่อในกุฏกันนะครับผม ตามมาครับ ขยายเทมากเลย นะ แบบ สมมติว่าเรา ช่างมัน ครับสำหรับการเดินทางมาวัดกุยบุรีนะฮะถ้าออกจากหัวหินมาก็ใช้เส้นทางเพชรเกษมนะครับตรงมาทางภาคใต้นะครับผม ตรงมาอย่างเดียวเลยผ่านอำเภอปรานบุรีสามร้อยยอดนะครับพอมาถึงกุยบุรีเราจะเจอแยกกุยบุรีนะครับให้เลี้ยวขวาถึงเลยมาง่ายมาก นั่นแหละฮะ คุณผู้ชมครับตอนนี้เรา น่าจะเป็นลานปฏิบัติธรรมนะฮะต้นไม้ ต้นโพใหญ่นะครับผม อย่างที่ทราบกันดีนะครับพี่แทงเข้าวัดที่ไรนี่ร้อนตลอดนะครับเจอแดดทุกวัน เดี๋ยวเราจะวนสักรอบหนึ่งพอละ นะ โอเคครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆชม โอเคครับเมื่อสักครู่นะครับ มีน้องมาแนะนำนะครับไฮไลท์ ของที่นี่นะฮะ จะพาไปดูกันนะครับ ว่ามันสุดยอดแค่ไหนนั่นก็คือ ห้องน้ำนี่เองนะฮะ นี่เป็นครั้งแรกที่เราจะรีวิวห้องน้ำวัดกันนะฮะมันเป็น แดนสุขาวดีชื่อก็บอกเลยนะฮะสุขาวดี เป็นไงบ้างฮะ หนูมาก หนูมาก อ่อนอันนี้หนูมากนะเป็นหินอ่อนนะ เป็นไงอ่อนไหม
อ่อน อ่อนมาก
ไหนลองหัวเราะหน่อย มนุษย์เรามีพลังจิตกันทุกคนนะครับเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดู โอ้ ได้ไหม โอเคครับเดี๋ยวไปหาข้าวกินกันต่อ ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาถึงถ้ำไซในจังหวัดอำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบแล้วนะครับผม อ่า นี่ป้ายเขาก็เขียนว่า ห้ามเข้าหลังเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็ตอนนี้ ตอนนี้สิบหกนาฬิกาครับปิดแล้วครับผมเอาไว้เอาไว้มาใหม่คราวหน้าแล้วกัน วันนี้ mission fail ไปก่อนหนึ่งวันตอนนี้เราก็อยู่ที่แถวปากน้ำปราณเหมือนเดิมนะครับร้านชบา มานั่งกินกาแฟแล้วก็ชมบรรยากาศวิวทะเลนะครับ แต่ทำไมเห็นรถผ่าน ลืมไปนะฮะถ่ายเค้กแล้ว ต้องแดกให้ดูด้วย <laughs> อันนี้มีเค้กกินสมาชิกเราก็ เล่นเกมไป ถ้าถ้าใครอยากมาเที่ยวแบบสงบสงบนะช่วงนี้ดีเลยเนี่ยไม่มีคนเลย <laughs> จริงๆเรามาวันพฤหัสด้วยแหละ ไวท์ช็อกโกแลต กับกาแฟจะหวานๆขมๆแปลกๆหน่อย นะ เอ่อช่วงนี้ก็ยังอยู่ในประจวบอยู่นะฮะยังไปไหนไม่ได้ <laughs> เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับผมยังไงก็เพื่อนๆก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับผมอย่าให้ติดเชื้อ ครับสำหรับช่วงนี้นะครับเป็นการเที่ยวแบบ new normal นะฮะ ใส่แมสล้างมือแล้วก็อยู่ห่างๆกันนะครับผมจนกว่าจะผ่านพ้นโรคระบาดนี้ไปได้นะครับผม สู้ๆครับ ริมชายทะเลเขาปูหญ้าให้ด้วยนะ ไม่เป็นไร ได้ไป ฟางสายใหม่ไหม บอ เล่นอะไรกัน